อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เรามาฉีดยาอ้อยนะครับ อ้อยของเราเอง นี่ก็ใช่นะ นี่ก็ใช่ อันนู้นก็ใช่นะครับ อัน อันนี้อันนี้อ้อยโตนะครับตอสองอันนี้อ้อยใหม่อันนู้นก็อ้อยใหม่ อืม ปลูกมันไม่ได้อะไรเลยก็เลยปลูกอ้อย ปลูกมัน ไม่ได้ราคา เลยปลูกอ้อยอันนู้นแปลงเป็นล็อก อันนู้นอ้อยต่อล็อกแปดไร่อันนี้
อ้อยงามแต่ว่า
อันนี้เจ็ดไร่ ล็อกกลางเจ็ดไร่แล้วก็ล็อกนี้ ล็อกนี้เจ็ดไร่ นี่เป็นได โอ้ยไม่ไม่เข่ากระท่อมเนาะ
พอละ
เข่ากระท่อมมันน่ะ
ฮะ
เข่ากระท่อมมันน่ะ แล้วจอดในกระท่อม โอ้ สังกะสงสังกะสีอะไรปิด โอ้ รอยใครมาทำอะไรอ้อยมุนเมเตเหล็กมัน โอ้น้ำไม่มีน้ำเลย อันนู้นก็ใช่นะปลาอ้อย อ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ สองเดือนไม่ได้มา <laughs> ลมแรง